มีที่วัดด้วย
ไม่เขาว่ากันว่าเป็นขวดหัดดูดลูก
ขวดหัดดูดแต่ว่า
ใช่เอาลองเปิดดู
มันเหมือนกับแต่ว่ามันมีที่วัดด้วย
เอามีวัดนะเปิดดูซิมันเป็นยังไงอ่ะ เปิดดูก่อนเอาเปิดงัด
มันเหมือนกับฝามันเหมือนกับเข้าวงกต
นี่พ่อจะบอกนี่เปิด น่ะนี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่ เอา นี่เอายกขึ้นทีละยกแค่ไหนลูกเพื่อนเอาดูด ดูดเลย เออนะได้กินอยู่นะมันพุดมันเดือดดุบดุบดุบ ดูดแล้วโอ
โอ้ยมีแต่น้ำลาย
้
โอ้
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อยโอ้ปิดไว้ดีติละ เออ น้ำลาย
ถ้ามีขวดนี้เวลาดูดก็ดูจะสุดยอดจริงๆเลย
ไม่ดูดูสิ
ก็
เอาเปิด
น้องชอบอ่ะ
เปิดให้น้องหน่อย ไม่ดึงขึ้นเลยลูก ดูด จับดีๆจีจับหัว
นี่น้ำเหรอโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นล่ะ ดูด ยกขึ้นดีๆมันสิได้กินยกขึ้นเออนั่นล่ะ
น้องอร่อยไหม นั่นอย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละเก่งมาก
เก่งมาก
โอ้
ถ้ามีขวดนี้ถ้ามีขวดนี้
อร่อยไหม โอ้สำลักนิดหน่อยก็หัดใหม่ก็อย่างนี้แหละ นะหัดดีดีปิดดีหัดดีๆเออ
ถ้ามีขวดนี้เวลาดูดก็ดูจะเจ๋งจริงๆ
เย้ ยกขึ้น
น้องสวย
เอ
น้อง
อดูด
อุ้ย เวลามีขวดนี้เวลาดูดก็ดูจะเยี่ยมไปเลยอ่ะ
ยกขึ้นสิยก
แล้วน้องก็จะดูดขวดนี้แล้วน้องก็จะดูดขวดนี้บ่อยๆนะ
ไปเลยจะได้กินมาได้กิน
แล้วน้องก็จะดูดขวดนี้บ่อยๆใช่ไหมคะ
เออใช่
เย้
ดูหรือยังล่ะ ทำไมไม่ลองดูดดูดอ่ะ
ก็น้องยังไม่หิว
ว่าน้องหิวเนาะโอ้ไปแล้วปิดฟ้าไปไป
น้องถ้าน้อง ถ้างั้นแล้ว